เอาเราก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Fire Force Reignition กันนะครับ วันนี้ครับมาต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ ก็คือมีน้องๆหลายๆคนเนี่ยถามกันเข้ามานะครับ ในส่วนของตัว Hand of Sight ตัว Curse นะครับ จริงๆเนี่ยมันอยู่หมวดเดียวกัน แต่ว่าในฝั่งของมนุษย์เนี่ยจะถูกเรียกว่า Hand of Sight นะครับ ส่วนฝั่งของเจ้าตัวปีศาจเนี่ยจะถูกเรียกว่า Curse นะครับ มันจะเป็นพลังแฝงเสริมขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างทำให้ตัวเราเนี่ยมีลูกเล่นที่ค่อนข้างเยอะขึ้น ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ถามเข้ามานะ วันนี้ผมก็เลยจะมาทำการสอนทำฝั่งปีศาจก่อนนะครับ ในส่วนของตัว Curse นะ ขอเรียกว่า Curse แล้วกันนะครับคลิปนี้ โอเค ไม่อยากรับชมแล้วนะครับ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ การที่เราจะทำ Curse ได้นะครับ คุณจะต้องมาหาเทรนเนอร์ตัวนี้เลยนะครับ มันจะอยู่ชั้นใต้ดินนะของฝั่งปีศาจ ตัวนี้เนี่ยพอเรามาคุยกับเขานะครับ คุณจะต้องมีเลเวล ห้าสิบ ขึ้นไปนะ เขาจะถามว่าเราต้องการจะทำ Curse ไหมก็ตอบ yes ไปเลยนะครับ อ่า แล้วเขาก็บอกว่ากลับมาเลยหลังจากที่คุณมี soul ยี่สิบห้า ดวง พร้อมกับ Kill Player rank ห้าสิบ ขึ้นไปหรือสูงกว่านั้นขอให้โชคดีนะครับ เดี๋ยวตรงนี้หลายๆคนน่าจะติดกันไม่รู้ว่าไอ้ soul เนี่ยมันคืออะไรทำแล้วก็ไม่ได้ฆ่าคนแล้วก็ไม่ได้นะครับ คือตรงนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับ ตัวเกมเขาไม่ได้บอกอะไรเราเลยนะ soul เนี่ยมันคือไอ้ตัวลูกไฟที่ลอยออกจากร่างมอนอ่าหรือ เอ็น พี ซี เนี่ยตอนที่เราฆ่าได้นะครับ เหมือนตอนไอ้ quest ยี่สิบ Ember เลยนะครับ ถ้าเกิดใครจำได้มันอันเดียวกัน แต่ว่าทีเนี้ยเงื่อนไขเขาเพิ่มเติมก็คืออ่าขึ้นมานิดนึงคือ คุณห้ามหลุด ห้ามออกเซิร์ฟ ห้ามตายนะครับ ให้ทำการเก็บ soul อย่างต่อเนื่องให้ครบ ยี่สิบห้า ดวง เสร็จแล้วเนี่ย หาใครก็ได้กริปหนึ่งคนแล้วก็กลับมาคุยกับเทรนเนอร์ตัวนี้หนึ่งรอบ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะมาลองทำไปพร้อมๆกันเลยละกันนะครับไป let's go ครับ ก่อนอื่นเลยวิธีที่ง่ายที่สุดเนี่ย ผมจะไม่ตีมอนเว้ย ไม่สิ ผมจะไม่ตีมอน quest นะครับ แต่ผมเนี่ยจะไปตี เอ็น พี ซี ที่อยู่ในเมือง มันจะง่ายกว่าเยอะแบบเยอะมากๆ ไอ้พวกนั้นมันบางไงนะครับ นี่คุณก็แค่มาที่นี่เลยนะครับ มาที่นี่ปั๊บ นี่เลยเริ่มจากไอ้อเล็กนี่ก่อนเลยนะ เดี๋ยวเราจะนับไปพร้อมๆกัน มาโอเค นี่เลยเก็บตัวนี้มา ดวงที่หนึ่งเอาเอากวนตีนหรอ กวนตีนหรอ มึงห้าวใช่ไหมมา มาดิ โอ้โห มา มาดิ มาดิ โอ้โหโอ้โหแรงแรงอะไรวะน่ะ แรงอะไรขนาดนั้นหนุ่ม โอ้เสียบ เลย โอ้โหวาร์ปมาอย่างนี้น่าเกลียดจัด นี่ไง เสียบเลยหน้ากากแตกอะดิ หนึ่งนะนึงเราเล่นน่าเกลียดนิดนึงครับ โอ้โหที่มันแรงอะไร โอเคสวยรวมด้วยช่วยกัน อะไร อะไรปีศาจเขารักกันดีน้องล้มแล้วล้มแล้ว ล้มแล้วอ่าร้อนไม่ดิ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราทำการเก็บโซมาครบ ยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ไปตามน้องในดิสมานะ คนนี้เวลเกิน ห้าสิบ นะครับ อยู่ Fire Force เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะลองเก็บเขาดูนะ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปที่ฐานกันว่าได้ไหมนะครับ เริ่มดักก่อนแรงแรง โอเค เรียบร้อยหลังจากนั้นทำการเก็บนะครับ ปาบโอเค แล้วก็เดี๋ยวลองกลับไปคุยกันว่าสำเร็จหรือเปล่า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคิดว่าน่าจะได้แล้วนะ นั่นแหละ แต่ถ้าพลาดก็ก็ไม่ได้ สาธุขอให้ได้ ตัวนี้เลย คุยกับมันหนึ่งรอบ Good work now would you like อ้าว ได้ curse แล้ว แล้วเขาบอกให้กด R use the hand side button อ่า นี่เห็นไหมเหมือนกันนะครับ เห็นป่ะแต่ฝั่งเราจะเรียกว่า curse นะ ฝั่งนู้นเรียก hand side นะครับ กด R เชดเป็นการต่อยหมัด back flash ออกไปว่ะ แต่อันนี้ก็คือการสุ่มนะ curse ก็จะสุ่มเหมือนกันนะครับ เอาจริงๆมันก็จะมีอีกอ่าหลายชนิดเลยนะครับ มันก็สามารถทำการรีได้เหมือนกันนะสำหรับใครที่ไม่ถูกใจนะ แต่ผมว่าผมโอเคละอืมตัว R นี่ผมว่าไม่แย่นะ น่าจะต่อ combo ได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย ใครที่ชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องNUTNGaกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย